パパ待っとってね。
はい。
お待たせ。
うまか。
ถือว่าเป็นหนังที่ดูแล้วรู้สึกอบอุ่น คิดถึงคนที่เรารัก คุณจะได้รับความสุขมากกว่าความหดหู่ความเศร้าแน่นอน
เข้ามาโดยที่ไม่ทราบว่าเรื่องราวมันเกี่ยวกับอะไรนะคะ คือหลังจากดูจบเราต้องบอกว่าถึงขั้นโทรหาแม่เมื่อกี้เลยอะนักแสดงก็น่ารักมาก แค่มาดูก็จะรักทุกตัวละครแล้ว เออจริง ๆ แล้วอะเราก็โชคดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าแบบการที่เราแค่มีความสุขจะร้องไห้อีกแล้วเนี่ย
ใจเย็น
ดูแลซึ้งมากค่ะ <laughs> เพิ่งออกมาเลย
อ่ะเสียใจมากๆก็ร้องไห้มากแต่เรื่องนี้ดีมากๆค่ะ
ตรงกับชีวิตตัวเองมากค่ะ เพราะว่าแม่ก็เป็นเหมือนกัน อยากให้แม่ดูด้วย
花ちゃんの味噌汁、皆さんも見に来てくださいね。すごくいいストーリーになっておりますので、皆さんぜひ見てください。
หนังที่เกี่ยวกับอาหารจะเป็นหนังที่อยู่ในหมวดที่เด่นของหนังญี่ปุ่นนะครับชีวิตที่อายุยืนกับชีวิตที่สั้นเนี่ยไม่จำเป็นเท่ากับตอนมีชีวิตอยู่เนี่ยรับรู้รู้สึกสัมผัสถึงการมีคุณค่าชีวิตอย่างไร
มันไม่ใช่หนังญี่ปุ่นที่น่าเบื่อเลยอ่ะมันเป็นหนังญี่ปุ่นที่แบบทำให้เรายิ้มตลอดเวลาดูออกมาแล้วโทรหาแม่เลย
หนังให้อะไรเยอะมากๆจริงๆ อยากมาดูอีกหลาย ๆ รอบมากๆ ดูจบแล้วอ่ะอารมณ์ยังไม่จบเลยอ่ะ <laughs> อยากนั่งอยู่ในโรงต่อ
ผมนี่ไม่เคยร้องไห้ในหนังเลย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ปล่อยโฮสะอึกสะอื้นแบบมันอุ่น มันซึ้ง มันกินใจ
ตัวน้องฮานะนะฮะเล่นออกมาได้ธรรมชาติมากจนดูฉากไหนก็สนุก
มันมีหนังไม่กี่เรื่องหรอกที่เราดูแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่อยากที่จะลุกออกไปจากโรงหนังก็มีเรื่องนี้แหละ ที่ทำให้เรารู้สึกอย่างนี้ได้
花、ママと約束したよね。お味噌汁は花が作るって。
hana's miso soup มิโซะซุปของฮานะจัง 17 มีนาคมนี้ ขอบตาอุ่นไปด้วยกันในโรงภาพยนตร์